มันค่อนข้าง ใช้การเปิดประสาทความรับรู้ของเราเนี่ยอีกขั้นหนึ่งฮะการซึมซับกับเรื่องราวแบบนี้ในมูดของหนังประมาณเนี้ยมันใช้ความพร้อมส่วนตัวประมาณหนึ่งแล้วเราจะ enjoy ได้ คือผมต้องบอกว่าในหนัง เรื่องนี้เนี่ยผมไม่เห็นมันอยู่ในสายตา ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ดี หนังเรื่องนี้ผมไม่ได้ยินกระแส แล้วอยู่ดีก็มีคนพูดเป็นกระแสเล็กๆแล้วกันบางที่ก็บอกว่าเป็นม้าตัวเล็กๆที่อาจจะได้เต็งออสการ์กับเขาด้วยอะไรเงี้ยผมเลยบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอซึ่ง วันเนี้ยไปพิสูจน์มาแล้วมาคุยกันเรื่องนี้แหละ The Power of the Dog
ก็จุดสนใจจริงๆมันก็มาจาก สายประกวดรางวัลทั้งหลายแหล่นี่แหละ พอถึงช่วงนี้แหละกันฤดูกาลล่ารางวัลเนี่ยชื่อของหนังเรื่องนี้มันโผล่ขึ้นมา ในหลายๆสาขาที่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือการกำกับ ก็เลยทำให้มองน่าจะเป็นม้ามืดอีกตัวหนึ่งแล้วกันที่น่าจับตามองเลยอยากพิสูจน์ดูว่าหนังมันมี อะไรโดดเด่นให้เราได้พูดถึงกันบ้างอะไรเงี้ยก็เลยชวนดูเรื่องนี้แล้วกัน Power of the Dog
เป็นหนัง Netflix ถ้าใครอยากดูเนี่ยก็ดูได้ในมือถือของท่านเลยสามารถดูได้เลยจริงๆแล้วนักแสดงในเรื่องนี้ก็เป็นนักแสดงที่เราคุ้นตาคุณด็อกเตอร์สเตรนจ์คุณเบเนดิกต์เนี่ย ก็เล่นเรื่องนี้แล้วก็คริสเตียนดันไม่ค่อยแปลกตาเท่าไหร่ในแง่นักแสดงรู้สึกตื่นเต้นด้วยซ้ำที่จะได้เห็นพวกเขาเหล่านี้เพราะหลังๆเราติดภาพเขาใช่ไหม ในแง่หนังพวกระดับเขาเรียกว่าอะไรบล็อกบัสเตอร์หนัง mass ดูง่ายๆแต่หนังเรื่องนี้ดูหน้าหนังแล้วดูน่าจะเป็นหนังที่ สายรางวัลนะ ไม่ใช่หนัง mass ทั่วไปหนังกินป๊อปคอร์นไม่ใช่แบบนั้นเว้ย เรื่องราวของ The Power of the Dog เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของตระกูลเบอร์แบงค์ที่มีพี่และน้องคอยควบคุมฟาร์มอยู่แล้วกันบริหารฟาร์มตัวเองเป็นไร่ตัวเองที่โอ้โหเลี้ยงวัวหลายร้อยตัวเลยแล้วก็บริหารโดยคุณฟิลส์ซึ่งก็คือ Benedict Cumberbatch แล้วก็คุณจอร์จ แต่ว่าบุคลิกสองคนนี้เขาก็ต่างกันนะสุดขั้วแล้วก็เนื้อเรื่องมันเกิดเหตุก็เมื่อคุณจอร์จเนี่ยแก ไปหลงรักสาวคนหนึ่งคุณโรสแล้วก็แต่งงานกันแต่การเอาคุณโรสเข้ามาอยู่ในบ้านมันไม่ง่ายแบบนั้นสิยุคของที่ตระกูลเบอร์แบงค์อยู่เนี่ยเป็นยุคคาวบอยเป็นยุคที่ชายเป็นใหญ่อะจะเอาผู้หญิงที่ไม่รู้หัวไร่ปลายนอนเอามาอยู่ในบ้านเนี่ยนะตระกูลเบอร์แบงค์นี่แกไม่ได้เป็นตระกูลที่แหมเป็นแค่พวกคาวบอยกระจอกกระจอกนะเว้ยพื้นฐานบ้านก็เป็นคนรวยแล้วความเป็นยุคสมัยนั้นน่ะ ความเป็นผู้หญิง ที่ผู้ชายจะให้เกียรติขนาดนั้นก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันจึงเป็นเรื่องราวความลำบาก ที่จะทำให้ความลงตัวในครอบครัว เบอร์แบงค์เนี่ย smooth ราบเรียบเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างนั้น จึงเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของหนังเรื่อง The Power of the Dog
เรื่องนี้นะตอนที่ดูเนี่ยก็ตอนแรกก็มองว่ามันน่าจะเป็นหนังดราม่าขายการแสดงที่เข้มๆเรื่องหนึ่งแต่พอดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าหนังมันมีความกดดันมากกว่านั้น มันมีความเป็นหนังจิตวิทยาบางอย่างที่ทำให้ตัวละคร แสดงออกหรือนำไปสู่เหตุการณ์ต่างๆด้วยความรู้สึกภายในของตัวละครที่โดนเก็บกดโดนกดดันบางอย่างก็เลยมองว่าหน้าหนังว่าเป็นหนังดราม่านั่นแหละที่พูดถึงชีวิตที่ยากลำบากของ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในตระกูลใหญ่ ที่โดนมองว่าไม่เหมาะสมกันถ้าจะพูดถึงว่าสร้างภาพให้ชัดเจนเนี่ยตระกูลเบอร์แบงค์นี่เหมือนคนรวยอ่ะเหมือนบ้านคนรวย
อ่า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 
แล้วพอตัวน้องชายเนี่ยจอร์จเนี่ยแต่งงานเข้ามาใหม่เนี่ยแต่งงานเอาผู้หญิงที่คนเป็นพี่ไม่พอใจคนเป็นพี่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนผู้หญิงไม่ดีผู้หญิงที่หวังจะมากอบโกยหรือเปล่าอะไรเงี้ยพล็อตนี้ก็น่าจะเป็นความดราม่าที่เข้มๆได้แล้วนะ
อืมอืม
แต่ว่าหนังมันก็เพิ่มความซับซ้อนให้ครับอีกว่าความเกลียดชัง หรืออารมณ์ที่เขามีต่อความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ตัวพี่เขยเนี่ยมีกับตัวน้องสะใภ้คนนี้มันซับซ้อนกว่านั้น
อืม
หลายๆอย่างที่ตัวละครฟิลเนี่ยของ Benedict Cumberbatch แสดงออกเนี่ย มันเป็นการคุกคาม
อ่ากลั่นแกล้ง
ทาง จิตใช่ แล้วก็ไม่ใช่คุกคามทางร่างกายด้วยนะมันเป็นการคุกคามทางจิต
อืม
ที่ค่อยๆกดดันค่อยๆควบคุมค่อยๆสร้างความกลัว คือมันไม่ใช่หนังดราม่าที่จะแบบว่าเล่นใหญ่อะ
อ่าอ่าอ่า
แต่มันเป็นค่อยๆเพิ่มความกดดันเรารู้สึกได้ถึงความน่ากลัวของคนคนนี้นะ ไม่ได้ว่าน่ากลัวด้วยพฤติกรรมอย่างเดียวนะ น่ากลัวด้วยความคิดของเขาอ่ะเราสัมผัสได้ว่า ผู้ชายคนนี้น่ากลัวด้วยว่าเขาคิดอะไรอยู่วะเขาจะลงมือทำหรือเปล่า แล้วความกดดันที่มันส่งผลต่อผู้หญิงคนนี้มันก็เริ่มแสดงออกจากพฤติกรรมบางอย่างความกลัวที่ส่งทอดมามันชัดเจนมากแล้วก็พอบวกกับบริบทสังคมอีกนะบริบทสังคมที่มันเป็น ยุคคาวบอยยุคผู้ชายเป็นใหญ่
อ่า
ความเข้มข้นตรงนี้มันเลยแบบทำให้หนังมันโดดเด่นขึ้นมา รวมถึงได้การแสดงที่ยอดเยี่ยมอ่ะใช้คำนี้ได้เลยนะคือ
อ่า
หนังเรื่องนี้ถ้าดูกันแบบว่า ผ่านๆนะก็อาจจะน่าเบื่อได้นะด้วยความที่หนังมันอาจจะเนิบๆนิดนึงนิ่งๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเราโฟกัสไปที่การแสดงอ่ะ ทุกวินาทีที่นักแสดงใช้เวลาบนจอมันดูแบบมีพลังมากเลยอะอย่างที่เรารู้สึกอะว่าทุกครั้งที่เห็น Benedict คัมเบอร์แบตช์อยู่กับเคียร์สเต็น ดันสต์เนี่ยจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่ากลัว กดดันคนอื่นคุกคามได้ตลอดเวลาแล้วพอสภาวะสังคมแบบนี้มันเหมือนตัวผู้หญิงเองอ่ะก็หมดทางสู้ไม่มีวี่แววว่าจะหาทางออกได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มองว่ามันเป็นหนังที่มี detail ส่วนนี้แหละที่ทำให้ความเข้มข้นของดราม่ามันเยอะขึ้นจากความเป็นดราม่าทั่วไปมันเพิ่มความเป็นจิตวิทยาบางอย่างนี่แหละทำให้ มันน่าสนใจนะเรื่องนี้
เออหนังเรื่องนี้เป็นหนังค่อนข้างไซโคกับความคิดเราว่ะถามว่า มันเป็นประเด็นถ้าเกิดจะให้เราไปสุดทางแบบที่ดูง่ายๆที่ทุกคนชื่นชอบ อ่ะพาราไซไหม อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบนั้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้ ก็มีความไม่ไว้ใจคุณฟิลส์นี่เหมือนกันนะ แต่เบเนดิกเนี่ยดูหน้าแล้วกูรู้สึกว่าโอ้เฮียไว้ใจได้จริงเหรอวะการแสดงด้วยนะคือมันเล่นกับความปั่นประสาทเราอะ สิ่งที่นางเอก เจอ กับสิ่งที่เราเจอ มันมีความคล้ายกันคือว่าไม่มั่นใจในตัว ตาฟิลส์นี้เลยอะ ถึงแม้บางมุมนะบางวันนะ เหมือนแกจะพูดดีด้วยนะแต่กูไม่ไว้ใจให้เดินไปที่มืดๆกับแกก็ไม่เอาอะแม้แต่ตอนสว่างๆให้ขี่ม้าออกไปเฉยๆกับแกสองคนน่ะก็ไม่ไปคือมันเป็นการปั่นประสาทและความไม่ไว้วางใจที่ ผู้หญิงหรือครอบครัวหนึ่งต้องเจอมันพูดถึงเรื่องว่าการกดดัน การไม่ให้เกียรติการไม่เห็นคุณค่าของคนคนหนึ่งในยุคนั้นมันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ได้ถ้าเขาอยากจะสื่อแบบนั้นผมรู้สึกว่า ทำได้ว่ะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้าง เล่นกับจิตประสาทเราเสมือนเราอยู่ในบรรยากาศที่มาดามโรสแกเจอมันให้ความรู้สึกนั้นเหมือนกัน
แล้วหนังมันทำได้ดีอีกอย่างนึงก็คือการค่อยๆเพิ่ม แรงกดดันเนี่ยค่อยๆเพิ่มค่อยๆบังคับให้คนดูเนี่ยรับรู้ได้
อ่า
ถึงแรงกดดันเหล่านี้ด้วยนะตั้งแต่ซีนแรกอ่ะหนังมันสามารถที่จะ set up mood บางอย่างให้คนดูรู้สึกได้ตั้งแต่การเจอกันครั้งแรกของตัวละครหลายๆตัวนะไม่ใช่ว่าแค่ โรสกับฟิลนะแม้แต่ตัวลูกชายของโรสเองเนี่ย
อ่า
การปะทะกันของตัวละครเหล่านี้ มันบอกเล่าเรื่องราว set up อารมณ์ร่วมให้คนดูได้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นน่ะ พฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกอ่ะค่อยๆเพิ่มแรงกดดันค่อยๆเพิ่มความน่าสงสัยขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยเราแทบจะต้องลุ้นเลยล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
อืม
ซึ่งอารมณ์นี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นกับหนังดราม่านะ
อืมอืม
คือหนังดราม่าปกติเราก็แค่อยากเห็นว่า เรื่องราวมันจะดำเนินต่อไปยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แต่เรื่องนี้มันให้ความรู้สึกกดดันคนดูถึงขนาดว่าโอเคความรู้สึกว่าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะเราก็ยังอยากรู้อยู่นะแต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่มันเพิ่มเติมก็คือว่าด้วยความกดดันที่มันมีขึ้นกับตัวละครเหล่านี้แล้วมันจะผลักดันให้ตัวละครเหล่านี้ไปถึงจุดไหน
อืม
แล้วหนังมันก็ให้ดีเทลตัวละครได้แบบน่าสงสัยทุกตัว
อ่า
ทำให้เราคาดเดาพฤติกรรมคนเหล่านี้ไม่ได้
แม้กระทั่งไอ้ลูกนะ
ลูก โดยเฉพาะลูกชายเลยล่ะ
อืม
คือพฤติกรรมมันประหลาดมันเก็บกดมันมีทางออกแปลกๆซึ่ง การ set up เหล่านี้มันทำให้เราคาดเดาพฤติกรรมเขายากมากเลยนะ ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะแสดงออกยังไงภายใต้ความกดดันแบบนี้เขาจะระเบิดไหมระเบิดแล้วพฤติกรรมที่จะแสดงออกคืออะไรอะไรเงี้ย ลุ้นระทึกแทบจะไม่ต่างจากหนัง thriller เลยด้วยซ้ำไปแม้แต่ตัวโรสเองเนี่ยที่เหมือนจะเป็นเหยื่อของเรื่องอ่ะแต่วิธีการนำเสนอตัวละครตัวเนี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็มี แนวคิด ที่น่ากลัวถ้าเขาได้รับแรงกดดันเยอะๆเนี่ยวิธีหาทางออกเขาก็น่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับคนดูนะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะระเบิดเมื่อไหร่เขาจะแสดงออกถึงความเก็บกดตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตัวหนังมันทำให้ชัดเจนได้ถึงขนาดว่า สุดท้ายแล้วเราก็ต้องรอลุ้นว่า ตัวละครเหล่านี้ เหตุการณ์เหล่านี้ความกดดันเหล่านี้มันจะนำพาทุกคนเนี่ยไปถึงจุดไหน
อืม
ซึ่งจุดเนี้ยมันก็มีสองมุมนะคือหนังเรื่องนี้ต้องใช้คำนี้ก่อนว่ามันเหมือนต้องตั้งใจดูนิดนึงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าสัมผัสอารมณ์นี้ได้หรือความตึงเครียดตรงนี้ได้ของหนังอ่ะเราก็สามารถที่จะนำพาตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบได้แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะเก็บอารมณ์เหล่านี้ได้ตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะก็อาจจะทำให้เบื่อหนังเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะด้วยความที่มันหนืดมากเนิบมากเนี่ยถ้าไม่สามารถรับรู้อารมณ์หรือไม่ได้สัมผัสถึงอารมณ์ความกดดันของตัวละครเหล่านี้ได้ มันก็ทำให้ความน่าติดตามหนังเรื่องนี้หายไปเหมือนกันนะแต่สำหรับเรานะเรารู้สึกว่า หนังมันทำได้ดีในการ set up mood อารมณ์นี้กับเราแล้วกันซึ่งพอเรารู้สึกกดดันรู้สึกเข้าใจตัวละครตั้งแต่เริ่มเรื่องเนี่ย เราก็สามารถติดตามเรื่องราวของคนเหล่านี้ได้จนถึงตอนจบแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกถ้าคุณไม่สามารถสัมผัสถึงอารมณ์ตอนต้นเรื่องได้ถึงความกดดันบางอย่างได้ว่าตัวละครจะกลายเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยคุณก็ไม่สามารถตามหนังนี้ได้เลยเหมือนกันนะก็อาจจะทำให้แบบ ไม่ enjoy กับหนังเรื่องนี้ได้เลยอะไรเงี้ยมากกว่า
ถ้าหลุดโฟกัสแน่นอนว่ามันเป็นหนังจิตวิทยามันต้องตามเก็บอารมณ์ ตัวละครไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย มันค่อนข้างต้องโฟกัสนิดหนึ่งคือถ้าหลุดไปแป๊บหนึ่งก็จะรู้สึกว่าโหมันน่าเบื่อทันทีเพราะหนังมันเดินผ่านจิตใต้สำนึกบางอย่างของตัวละครมันอาจจะต้องใช้สมาธิในการที่จะดูมันนิดหนึ่งค่อยๆตามเรื่องไปถ้าเกิดว่าหลุดก็อาจจะ miss ไปได้เหมือนกันเยอะเหมือนกันผมรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะ เพราะว่าแม้กระทั่ง detail เล็กๆ ความรู้บางอย่างที่ตัวละครมี มันส่งผลอะตัวลูกอะความไม่น่าไว้ใจของปีเตอร์เนี่ยลูกคุณโรสเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจตรงนั้นเราก็จะไปต่อไม่ได้ มันต้องใช้การตามทั้งเรื่องราวแล้วก็ตามทั้งแรงจูงใจจิตวิทยาส่วนตัวที่เราต้องคิดตามประมาณหนึ่งว่าอ๋อมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อวะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิด miss ก็อาจจะพลาดไปได้
มันเป็นอะไรที่สามารถที่จะทำให้คนดูพลาดได้เลยนะไอ้จุดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าหนังเนี่ยมันเล่าแทบจะเหมือนกับ2 layer เลยอะเรื่องราวของความสัมพันธ์ตัวละครก็เล่าไป ส่วนหนึ่งแล้วก็ detail เหล่านี้ detail ที่จะหยอดไว้เพื่อที่จะนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญของเรื่องเนี่ย ก็ค่อยๆใส่ไว้ค่อยๆหยอดไว้อะมันสามารถที่ทำให้เรามองพลาดได้เลยนะกับการที่ไม่ได้รับข้อมูลเหล่านี้อะไรเงี้ยซึ่งมองว่าตรงนี้แหละที่มันทำให้การดูอาจจะ ไม่ได้ enjoy กับมันมากนักคือมันไม่มีอะไรหลอกล่อเราอะถ้าบอกว่าเป็นหนังดราม่าขายเรื่องราวความสัมพันธ์มันก็ใช่แต่ว่าด้วยการเล่าเรื่องแบบนี้ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนที่มันเข้าใจยากของตัวละครเหล่านี้มันก็อาจจะทำให้น่าเบื่อได้ถ้าพูดถึงในฐานะหนังที่มันเป็นความเป็น thriller บางอย่างเจาะลึกถึงพฤติกรรมความน่ากลัวของคนบางอย่างเนี่ยมันก็โดนหยอดไว้มากกว่าที่จะโดนเน้นให้มันชัดเจน
อ่า
มันมีแค่บางซีนแค่นั้นเองที่
อ่า
ขายความเป็น ความน่าสงสัยความน่ากลัวตรงนี้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะโดนแอบไว้โดนเก็บไว้ด้วยการแสดงออกบางอย่างพอมันไม่มีอะไรหลอกล่อคนดูขนาดนี้คือปกติหนังดราม่ามันก็อาจจะทำให้คนดูเบื่อง่ายอยู่แล้วด้วยไงถ้า ชีวิตของตัวละครที่เราตามอยู่มันเข้าใจยากหรืออะไรเงี้ย แล้วพอไม่มีอะไรหลอกล่อไม่มี งานด้านอื่นที่จะมาคอยพยุงให้คนดูตามไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เข้าใจยากทำให้พลาดดีเทลบางอย่างแล้วก็ทำให้ไม่เข้าใจถึงพฤติกรรมได้ คือถ้าเทียบกันอย่างที่เราเพิ่งดูมาอย่าง Nightmare Alley เนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่า โอเคหนังมันก็มีความซับซ้อนมีความเข้าใจยากถึงอารมณ์ของตัวละครหลายอย่างนะ แต่ว่าด้วยตัวหนังที่มันเล่าเป็นหนังที่มันชวนสงสัยหนังมันสืบสวนสอบสวนบางอย่าง
อืมอืมอืม
มีภารกิจหักเหลี่ยมซ่อนเงื่อนกันหลายๆครั้งเนี่ย มันเลยทำให้มีตัวดึงความสนใจจากคนดูด้วยส่วนหนึ่งแต่หนังเรื่องนี้มันไม่มีตรงนั้นเลยมัน
อืม
ให้เราโฟกัสอยู่กับตัวละครให้อยู่กับอารมณ์ด้วยนะไม่ใช่พฤติกรรมด้วยนะ
อืม
อารมณ์ของตัวละครเลยอะ
เออเออเออ
ว่า โอเคหนังมันประสบความสำเร็จสำหรับเรานะที่ทำให้เราเข้าใจถึงตัวละครเหล่านั้นได้ ว่าอารมณ์ของเขามันอยู่ในภาวะไหนอยู่ในความกดดันขนาดไหนอยู่ในความกลัวขนาดไหนหรือความบาดหมางมันร้ายแรงแค่ไหนมันเติบโตกลายเป็นความเกลียดชังหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกได้นะแต่ว่าเนี่ยแหละ ถ้าคุณไม่จดจ่อไม่โฟกัสกับความรู้สึกของตัวละครเหล่านี้
อืม
เราไม่สามารถที่จะเข้าใจตัวละครเหล่านี้ได้เลยถ้าพลาดดีเทลเหล่านี้ไปนะ
อืม มันมีความไม่ชัดไหมหรือนานไปไหมมันมีความยืดยาดไปไหม
ยืดยาดไปไหมเหรอกับเรื่องนี้เราไม่รู้สึกนะ โอเคว่า ส่วนหนึ่งอ่ะมันมีความเนิบแล้วกัน
อืม
<laughs> จะบอกว่า หนังยาวไปไหมเราไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่ว่ามันมีบางจังหวะที่หนังมันเนิบมากแต่ความเนิบของหนังเนี่ยมันมีมาเพื่อให้เราเข้าใจถึงห้วงความรู้สึกของตัวละครมากกว่านะเรามองงี้นะ
อือฮึ
อารมณ์บางอารมณ์ที่หนังนำเสนอเนี่ยมันใช้ประโยชน์จากความเนิบด้วยซ้ำไป ให้เราเข้าใจอารมณ์รักโลภโกรธหลงตัวละครมากขึ้นโดยให้เรา take time กับ moment นั้นๆตัวละครกำลังเหงาใช่ไหมโยนคนดูเข้าไปโยนคนดูเข้าสู่ความห้วงแห่งความเหงา
อ่า
ตัวละครกำลังกลัวใช่ไหม โยนคนดูเข้าไป ให้เวลากับเราให้เวลากับคนดูได้สัมผัสความกลัวอาจจะนานหน่อยในแต่ละช่วงอารมณ์อาจจะเนิบไปหน่อยสำหรับช่วงอารมณ์บางช่วงอารมณ์เรามองว่ามันคือ น่าจะเป็นวิธีการของผู้กำกับละกันที่จะให้คนดูได้สัมผัสถึงช่วงอารมณ์ของตัวละครนั้นๆ ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แต่ก็มองได้ว่าอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้ด้วยการเล่าเรื่องแบบนี้ ด้วยความเนิบระดับนี้ มันก็อาจจะทำให้น่าเบื่อนิดนึงอย่างเราไม่รู้สึกว่าเราติดกับอะเราติดกับไปกับห้วงอารมณ์เหล่านั้นด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
พอหนังมัน take time ให้เราสัมผัสกับ ความเศร้าของตัวละครเราก็จมอยู่กับซีนนั้นได้อะไรเงี้ยเราไม่ได้รู้สึกว่าทำไมมันไม่ไปที่อื่นสักทีอะไรเงี้ย ความรู้สึกนั้นของกับเราไม่ค่อยมีไงรู้สึกว่า พอหนังมัน take time ให้เราดิ่งเราก็ดิ่งได้
อืมอืมอืม
นี่ พอหนังมันจะฉุดเราขึ้นมาสู่อารมณ์อื่นเราก็พร้อมที่จะไปพร้อมกับหนังได้เหมือนกัน
อืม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 หนังเรื่องนี้ไม่ค่อยฉูดฉาดแฮะเกลียดกันก็ไม่ได้แบบว่าคือจะต้องวิ่งไปด่ากันอะไรอย่างนั้นมันไม่ได้ชัดเจนมันเป็นหนังที่มันกดดัน เล่นสงครามประสาทอะระหว่างคนมันมีข้อดีข้อเสียยังไงไหมหรือว่ารู้สึกว่าอยากให้มันฉูดฉาดกว่านี้รุนแรงแอคชั่นมันรุนแรงกว่านี้
ส่วนหนึ่งก็อยากให้มันฉูดฉาดกว่านี้เหมือนกันนะให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้
หรือตรงไปตรงมากว่านี้ตรงไปตรงมากว่านี้
ใช่ใช่ ส่วนหนึ่งก็ยังคิดอยู่นะว่าถ้าหนังมันนำเสนอแนวนั้นน่ะ มันก็อาจจะดูง่ายขึ้นแต่ก็มองว่าข้อดีของมันคือความซับซ้อนนี่แหละคือด้วยพฤติกรรมมนุษย์อ่ะจริงๆพฤติกรรมมนุษย์เป็นเรื่องอะไรที่น่าศึกษาอยู่แล้วเข้าใจยากอยู่แล้วไงแล้วพอหนังมันนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาแบบเนี้ยไม่ได้ up level ให้มันฉูดฉาดอ่ะ เรามองว่าตรงเนี้ย
อือฮึ
มันเป็นข้อดีมากกว่าที่ทำให้คนดูได้เห็นพฤติกรรมหลากหลายของมนุษย์ในแบบที่ realistic มากๆอ่ะ
อืม
คือโอเคเราอาจจะคุ้นชินแล้วกันต้องใช้คำนี้แล้วเราอาจจะคุ้นชินกับพฤติกรรมที่แสดงออกมาแบบโฉงฉางโกรธคือโกรธรักคือรัก เกลียดคือเกลียด
อืมอืมอืม
อาจจะเป็นภาพจากละครเป็นภาพจากหนังหลายๆเรื่องแล้วกันที่เราคุ้นชินแล้วกัน แต่ถ้าเรามองกลับกันว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย น้อยครั้งมากนะที่เราเกลียดใครแล้วเราจะแสดงออกตรงๆหรือเราอิจฉาแม้แต่ความรู้สึกอิจฉาใครแล้วเราอยากแสดงออกตรงๆมันก็ไม่มีน้อยน้อยมากแล้วกัน
อืมอืม อืมอืมอืม
กลายเป็นว่า หนังมันให้แง่มุมของความเป็นจริงแบบเนี้ยความ realistic แบบเนี้ยสูงมากขึ้นแล้วกันแต่นั่นแหละ ข้อดีมันก็เป็นข้อด้อยในตัวมันเองเหมือนกันว่า ด้วยความเคยชินของคนดูอะ ภาพแบบเนี้ยความกลมกลืนความลึกทางอารมณ์แบบเนี้ยเราอาจจะต้องการมากกว่านี้เราอาจจะต้องการความชัดเจนกว่านี้หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ก็มองว่าถ้าคุณเปิดใจ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองหลุดไปกับโลกของหนังหลุดไปกับตัวละครกับอารมณ์ของเรื่องอ่ะก็รู้สึกว่าตามได้อยู่นะ อาจจะยากหน่อยแต่ตามได้นะ
อ่ะให้คะแนน
คือเรื่องนี้อย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยเป็นหนังที่เล่าความรู้สึกยากมากมันเหมือนเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่แต่ละคนได้จากการดูหนังเรื่องนี้ไม่เหมือนกันด้วยนะแล้วด้วยความที่หนังมันขาย อารมณ์ร่วมขนาดนี้มันอยู่ที่จังหวะของคนดูด้วย ว่าคุณพร้อมที่จะรับอารมณ์เหล่านี้หรือเปล่า
อืมอืม
สำหรับเรานั้นหลายๆครั้งเราเป็นอย่างนี้หนังบางเรื่องนะถ้าคุณไม่พร้อมอารมณ์ไม่พร้อมที่จะดูหนังเรื่องนั้นๆน่ะคุณก็ไม่สามารถรับสารของหนังได้เลย
อ่าอ่า
สิ่งที่หนังมันจะนำเสนอเนี่ยคุณมองข้ามไปเลยเพราะว่าคุณไม่มีอารมณ์ร่วมกับหนังคุณยังมีภาวะที่ไม่พร้อมที่จะรับเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยแต่
อืม
ถ้า มีโอกาสแล้วกันก็อยากให้ลองตั้งใจดู หนังมันอาจจะดูยากมีความซับซ้อนบางอย่างแม้แต่วิธีนำเสนออาจจะน่าเบื่อไปด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณพร้อมที่จะรับตั้งใจที่จะรับสารจากมันก็ถือว่าหนังมีดีเทลที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งก็ให้คะแนนเพื่อความแนะนำอีกเหมือนเดิม <laughs> อยากให้ลองแล้วกันจะได้มีประสบการณ์การดูหนังแบบแปลกๆบ้างขอให้ที่
อ่าอ่า
7.5 คะแนนครับ
7.5 คะแนน สำหรับผมเนี่ย มันจะมีหนังอารมณ์เงี้ยผมได้เห็นอยู่เรื่อยๆได้สัมผัสอยู่เรื่อยๆแล้วกันมันค่อนข้าง ใช้การเปิดประสาทความรับรู้ของเราเนี่ยอีกขั้นหนึ่งแฮะไม่ได้หมายความว่าหนังต้องใช้ความรับรู้ทางด้านศิลปะที่สูงส่งหรือว่าการรับรู้ทางด้านภาพยนตร์ที่สูงส่งอะไรแต่หมายความว่าการซึมซับกับเรื่องราวแบบนี้ในมูดของหนังประมาณเนี้ยมันใช้ความพร้อมส่วนตัวประมาณนึงเหมือนความพร้อมคือเราจะออกกำลังกายอ่ะเราก็คงต้องวอร์มประมาณนึงหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ต้องปรับสภาพร่างกาย หรือความพร้อมในการเปิดรับหนังพวกนี้ประมาณนึงแล้วเราจะ enjoy ได้ แต่ถ้าโอ้โหวันนี้อยากดูหนังหนุกๆว่ะโอ้โหหนังนี้จะไม่ใช่เลยเพราะว่าหนังมันมีความเป็น mood หรืออารมณ์ที่ตัวละครค่อนข้างส่วนตัวแล้วเราก็เข้าไปซึมซับอารมณ์ที่ตัวละครรู้สึกตรงนั้นน่ะแต่ว่าวันนึงถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ เข้าไปฟรีตัวเองอ่ะปลดปล่อยไหนดูซิมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจให้ฉันอยากรู้ลองดูเรื่องนี้ถึงเราจะไม่ได้รู้สึก enjoy หรือรักมันอย่างหมดหัวใจนะ แต่ผมว่าเราก็จะไม่ได้เกลียดหรือไม่ได้หมดสนุกกับมันซะทีเดียว เราจะตามมันไปได้มันมีความเข้าไปสู่โลกของตัวละครพวกนี้อยู่อะผมว่า The Power of the Dog อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าวันนึงอยากจะแบบว่าโหพักผ่อนดีกว่าอาทิตย์นี้หาเรื่องอะไรดูที่เป็นตอบโจทย์ชีวิตพักผ่อน ปลายสัปดาห์ฉันดีกว่า อาจจะไม่ใช่ The Power of the Dog อาจจะต้องถึงรอเวลาประมาณนั้นมันเป็นมูดอารมณ์นั้นผมว่าแต่ละคนอาจจะมีมูดอารมณ์เนี้ยรอมันมาเจอกันแล้วเปิดเรื่องนี้ดูแล้วกัน ผมว่าไม่ยากไม่ยาก อ่ะนี่เป็นหนัง Netflix อีกเรื่องนึงผมให้ที่7คะแนน สิริรวมแล้วคะแนน doc หนังเนี่ย อยู่ที่ 7.2 คะแนน
จริงๆอย่างที่บอกแหละมันน่าสนใจตรงพอชื่อมันโผล่มาในการล่ารางวัลต่างๆนี่แหละแล้วคิดว่าน่าจะไปถึงออสการ์ด้วยก็มองว่า ดูซะหน่อยแล้วกันเพื่อจะได้ มีรายชื่อที่จะได้เอาไปเชียร์ในเวทีล่ารางวัล
คือขนาดผมดูก็ยังรู้สึกว่ามันยากแฮะถ้าวันหนึ่งอยู่ดีๆ เราจะหยิบเรื่องนี้มาดูผมยังรู้สึกว่าโอ้โหแม่งหนังนี้หนักเหมือนกัน
ต้องพร้อมอ่ะต้องพร้อมอ่ะ
แต่ว่านั่นแหละหนังเรื่องนี้ภาพสวยการแสดงถือว่าผมถือว่าระดับที่เอลิสอาจจะได้เห็นในเวทีออสการ์ด้วยอีกเรื่องนึงแล้วกัน ในเดือนนี้เราดูหนังที่ค่อนข้างที่จะเข้าข่าย ออสการ์มาประมาณหลายเรื่องถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ Best Picture แล้วกันเรายังไม่รู้นะ ตอนนี้แรงเกรงในเดือนนี้ก็ยังไม่ได้แรงเท่าไหร่อาจจะต้องรอเดือนหน้าอีกทีนึงว่า เริ่มชัดแล้วว่าเดี๋ยวเรื่องไหนมันจะมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ผมว่าถ้าพูดในแง่การแสดงเราค่อนข้างที่ ไว้ใจได้แล้วกันว่า การแสดงมันอาจจะไปถึงระดับพวกนำชายสมทบชายสมทบหญิงอะไรเงี้ยอาจจะมีพวกนั้นที่อาจจะเข้าไปได้ อ่ะ นี่ก็เป็นคะแนนจาก doc หนังครับคิดเห็นยังไง ทั้ง2ช่องทางคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ ใครอยากให้เราทำเรื่องไหนอะไรก็บอกมาได้เหมือนกันทั้ง2ช่องทางเลย Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอ ช่อง Doc หนังแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้รับการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ